สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันกับดิฉันอัญชันทรงพุทธอันดับแรกไปจับตาสถานการณ์โควิดกันค่ะ วันที่ 20 พฤษภาคมนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 295 ราย เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ 286 ราย ขณะที่โรงพยาบาลในเขตภาคเหนือหลายแห่งมีเจ้าหน้าที่ติดเชื้อทำให้ทุกเมืองเริ่มคุมเข้มมาตรการป้องกันโควิดระดมกำลังตำรวจออกตรวจผู้ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยเฉพาะที่เกาสงวันเดียวสั่งปรับถึง 331 ราย วันนี้ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อ 295 ราย เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ 286 ราย จากต่างประเทศ 9 ราย ผู้ติดเชื้อในประเทศยังกระจุกตัวอยู่ในไทเปและนิวไทเป โดยที่นิวไทเปพบ 157 ราย ไทเป 87 ราย เถาหยวน 17 ราย อีหลาน 8 ราย จางฮั่ว 6 ราย และมีผู้ติดเชื้อในเขตว่านหวาเสียชีวิต 1 ราย เป็นหญิงวัย 70 ปีเศษ ที่โรงพยาบาลเหอผิงกรุงไทเปมีเจ้าหน้าที่ 3 คนติดเชื้อจากการสอบสวนโรคพบว่าติดเชื้อจากการทำกิจกรรมนอกโรงพยาบาลนอกจากนี้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลแห่งนี้ 2 คนมีผลตรวจครั้งที่ 3 เป็นบวกเพื่อความปลอดภัยจึงปิดแผนกผู้ป่วยนอกตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปขณะที่โรงพยาบาลคาเทเจเนอรัลสาขาซี่จือนครนิวไทเปพบแพทย์ในห้องฉุกเฉินรายหนึ่งติดเชื้อจึงสั่งปิดแผนกฉุกเฉินตั้งแต่คืนวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา ขณะนี้ทั่วไต้หวันเพิ่มมาตรการป้องกันขึ้นสู่ระดับ 3 แล้วตำรวจทุกเมืองออกลาดตระเวนเพื่อตรวจสอบผู้ฝ่าฝืนกฎนครเกาสงเพียงวันเดียวสั่งปรับผู้ฝ่าฝืน 331 รายกองอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมส่งเจ้าหน้าที่ตามรถขยะหากพบประชาชนไม่สวมหน้ากากอนามัยไม่ยอมให้ทิ้งขยะและสั่งปรับเงิน 3,000 ถึง 15,000 เหรียญไต้หวันด้วย เคอเหวินเจอผู้ว่าการกรุงไทเปเผยว่าในกรุงไทเปผลตรวจที่เป็นบวกลดลงจาก11% เหลือ5% แสดงให้เห็นว่าไทเปควบคุมการระบาดได้แล้วแต่เนื่องจากยอดผู้ติดเชื้อในประเทศยังคงพุ่งไม่หยุดทำให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอจึงต้องประกาศระดมบุคลากรที่เกษียณแล้วให้กลับมาช่วยรับมือกับวิกฤตในครั้งนี้ ยอดผู้ติดเชื้อยังพุ่งไม่หยุดไต้หวันเผชิญกับบททดสอบครั้งใหญ่เคอวันเจอผู้ว่าการกรุงไทเปประกาศระดมบุคลากรทางการแพทย์ที่เกษียณแล้วกลับมาช่วยรับมือกับวิกฤตโควิด บุคลากรทางการแพทย์ที่เกษียณแล้วก่อนกลับเข้าทำงานต้องผ่านการฝึกอบรมเป็นเวลา1สัปดาห์เมื่อปฏิบัติงานจะได้รับค่าจ้างในอัตรา 5,000 เหรียญต่อการทำงาน 8 ชั่วโมงปัจจุบันผู้ติดเชื้อ20% ต้องรับการรักษาในโรงพยาบาลในจำนวนนี้4% รับการรักษาในห้อง ICU ส่วนที่เหลือจะถูกส่งไปกักตัวที่สถานกักโรคหรือโรงแรมกักโรคซึ่งต้องมีบุคลากรทางการแพทย์คอยเฝ้าระวังผู้ว่าไทเปเผยว่าในไทเปผลตรวจเป็นบวกลดลงจาก11%เหลือ5% แสดงให้เห็นว่าไทเปสามารถควบคุมการระบาดได้แล้ว ในส่วนของนครนิวไทเปซึ่งมีโรงพยาบาลที่รับตรวจคัดกรอง 17 แห่ง แต่หลังเกิดการระบาดรุนแรงได้จัดตั้งจุดตรวจคัดกรองที่เขตปันเชียว และเมื่อวานนี้ได้ตั้งจุดตรวจเพิ่มอีก 3 แห่งที่ซินจวง หยงเหอ และถูเฉิง สถานการณ์ภัยแล้งยังคงรุนแรง ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยไต้หวันประกาศว่า ตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป เถาหยวนและเขตหลินโคนครนิวไทเป ปรับสัญญาณเตือนภัยแล้งเป็นสีส้ม หรือจะเริ่มใช้มาตรการจำกัดการใช้น้ำขั้นตอนที่ 2 ขณะที่เมืองซินจูหากปริมาณฝนไม่เพียงพอ เดือนมิถุนายนนี้จะเริ่มจ่ายน้ำ 5 วัน งดจ่าย 2 วัน ไต้หวันเผชิญภัยแล้งรุนแรงเขื่อนซือเหมินในนครเถาหยวนเหลือน้ำไม่ถึง 12% ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยไต้หวันประกาศว่าตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเถาหยวนและเขตหลินโขนครนิวไทเปจะเริ่มใช้มาตรการจำกัดการใช้น้ำขั้นตอนที่ 2 หรือสัญญาณเตือนภัยแล้งเป็นสีส้ม และหากในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ปริมาณฝนที่ตกลงมาเหนืออ่างเก็บน้ำของเขื่อนต่างๆยังคงไม่ถึง 100 มิลลิเมตร ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปเมืองซินจูจะปรับสัญญาณเตือนภัยแล้งเป็นสีส้มจ่ายน้ำ 5 วันงดจ่าย 2 วันขณะที่เหมียวลี่ไถจงและพื้นที่ทางตอนเหนือของจางฮั่วจะยืดเวลาในการใช้มาตรการสลับกันหยุดจ่ายน้ำในแต่ละพื้นที่ครั้งละ 8 ชั่วโมง คุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิดยังคงวิกฤตออกนอกเคหสถานต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะและหากมีอาการน่าสงสัยต้องไปรับการตรวจโควิดที่จุดตรวจคัดกรองเรามาร่วมกันปกป้องสุขภาพของทุกคน แล้วพบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ